วันนี้มีแบบมาให้นะคะ ชุดสมัครแอร์ของน้องเอาขำ let's say ว่าเราจะไปเอมิเรสที่เขาแบบให้ใส่แขนยาวแต่จริงกาตาร์ก็ใส่ได้ total look ของเราเมื่อกี้เราคอมเมนต์ตัวเราว่าอะไร
เหมือนผอโรงเรียน
เหมือนผอโรงเรียน เออ เหมือนผอโรงเรียน เพราะว่าอะไรเรารู้สึกว่า
แบบ feminine เท่าไหร่สำหรับหนู
เออ ใช่ใช่
ใช่เป็น feminine
คือเอางี้มันโคร่งสิ่งแรกที่เราเห็นก็คือเสื้อของน้องที่เป็นตัวข้างใน อันนี้แล้วแต่ส่วนบุคคลนะบอกก่อน เพราะว่าอย่างน้องท่านเนี้ยพี่ออยมองว่าการที่เขาอะปิดคอแบบเนี้ยมันทำให้ overall total look เขามันดูตัน คือตันเลย สมมุตินะเป็นประมาณนี้ คือความแตกต่างก็คือมีความแบบดูโปร่งกว่า ดูโปร่งดูสวยกว่าที่เขาจะไปปิดคอสองก็คือเรื่องของสูทนะคะ <laughs> ตัวเนี้ยจริงมันใหญ่ไปนะ บ่าเนี่ย
ใช่
เลยออกมาแบบเนี้ย เห็นปะ
อือหือ
คือตัวเขาก็เล็กอะตัวนี้มันคือบ่าเลย แล้วก็เห็นเป็นความจริงเนี่ย จริงๆอะสูทตัวเนี้ยก็คือโคร่งเลย แล้วก็ตอนแรกน้องมาคือน้องทำไงอะน้องคือ มีการติดกระดุมมาด้วยทั้งสองนะคะที่จะใส่สูทเนี่ยทำแบบสากลเลยก็คือเราจะติดกระดุมแค่กระดุมบน เพียงแค่กระดุมเดียวในกรณีที่มี2กระดุมนะคะกระโปรงเขาเนี่ยมันสมส่วนกับเขาแล้วเพราะว่ามันเลยเข่ามาแค่นิดเดียวคือนิดเดียวจริงเหมือนพอดีเลย แต่ว่าถ้าจริงๆบางคนไม่มั่นใจก็อาจจะเป็นแบบ ขึ้นไปกว่านี้นิดนึงก็ได้ครึ่งเข่าหรือพอดีเป๊ะก็ได้แต่ของน้องเขาเลยมันนิดนึงแล้วก็เพิ่มอีกอย่างนึงก็คือเวลาเราดูเรื่องของสูทผ้าเนี่ยต้องมาจากพับเดียวกัน ชิ้นเดียวกันอย่างเงี้ยถูกต้องสี ต้องเป็นโทนเดียวกัน เพราะว่าผ้ามันมาจากพับเดียวกัน ถึงจะเรียกว่าสูทที่เป็นทางการจริงๆอ่ะโอเคขอบคุณค่ะ